โรงเรียนทุ่งตะโกวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร ตั้งอยู่เลขที่ 47/1 ตำบลทุ่งตะไคร อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร มีเนื้อที่ 36 ไร่ 2 งาน 5.9 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2567 ทั้งสิ้น 1,299 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 94 คน โดยมีนายปฐมพงษ์ชวาลิต เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายศิรวิทย์ ทวีสุวรรณวงศ์ และนายวัชระขาวนุ้ย เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนทุ่งตะโกวิทยา มีการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ภายใต้การบริหารงานโดยใช้นวัตกรรม Policy 7S จนนำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ทั้ง 4 ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน มีการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี การประเมินและสรุปรายงานโครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรม และนำผลมาวิเคราะห์พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา และมีความพอเพียง โดยมีการร่วมกันกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ของผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ได้ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งโรงเรียนมีการเผยแพร่ข้อมูลด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์โรงเรียน เพจเฟซบุ๊กโรงเรียน และเพจคณะกรรมการสภานักเรียน รวมทั้งมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน หน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม จนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ส่งผลให้ได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานภายในและภายนอก ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา และมีความพอเพียง โดยใช้นวัตกรรม Policy 7S บริหารงานอย่างเป็นระบบ โปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ มีการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดหลัก ครองตน ครองคน ครองงาน จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับต่างๆ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรม มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างหรือจัดหาสื่อ ส่งเสริมการปลูกฝังด้านคุณธรรม ในกระบวนการกลุ่ม การจัดทำโครงงานคุณธรรม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงการและกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ ตลอดจนกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จนสามารถนำมาพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีความเป็นผู้นำและกล้าแสดงออก ผ่านกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ซึ่งนักเรียนโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยา พร้อมใจปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ นำไปสู่การเป็นผู้นำด้านคุณธรรม ในการสร้างเครือข่าย มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน จนทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมอันพึงประสงค์เพิ่มขึ้น